ก่อนอื่นก็ขอสอบถามทุกๆคนก่อนนะครับ เคยเดินป่ากันมาก่อนไหมครับ มีใครไม่เคยไหมดีกว่า
เริ่มแล้วนะครับ ยอด 1,900 วันแรก 90 องศา ยาวกว่า ตอนนี้ ติดกล้องจับเสือนะครับ เราต้องเดินอ้อมมาทางนี้ แปรงฟันริมทานน้ำอาบไม่ไหว หนาวจัด แปรงฟันเล็กๆอย่างนี้ เราต้องฟันละ อากาศดีนะแต่หนาวมากเลยขึ้นเป้วันที่2 90 องศาชันๆไป เจ้าหน้าที่เดินไปก่อนละ ยังไม่ถึงครึ่งทางวันนี้ เรียบน้ำปีนป่ายดันอย่างเดียวเลย แต่สด เจ้าหน้าที่เอาใบนี้มาให้ลอง ใบอะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ กินก้านมันนะ ก้าน ตื่นเลยที่เดินอยู่ไหน ที่เราจะไปพัก นี่
<laughs>
ตรงนู้นนะ
เนินสุดข้างบนครับ
บนสุดนู่นเลย
ใช่
แดดยังเปรี้ยงเลยแหละ เดี๋ยวขึ้นไป
ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ง่ายมาก
ที่นั่งเนี่ยมันก็หนาวนะครับ
นั่งแล้วก็หนาวแล้วครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้แหละครับ ที่เรียกว่าดงเฟิร์นเราจะพาไป แดดร้อนๆมีทางให้เดิน ว่ากูจะมาลำบากทำไม ซับมิด เหลือตอนลงอย่างเดียว เป็นประมาณนี้ ว้าว360องศาไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาสำรวจห้องน้ำหน่อย เผื่อตอนกลางคืนฉุกเฉิน เดินลงเขามาอย่างนี้นะครับ เป็นสแลน ลืมถ่ายแคมป์แรกให้ดูก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ จะดูกันไหม พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยนะครับ ตกปุ๊บหนาวปั๊บ แต่ก็สวย เข้าเต็นท์แล้ว ทนหนาวไม่ไหว เดี๋ยว ดึกๆจะลองออกไปดูว่า ดาว จะเห็นไหม เห็นทางช้างเผือกไหม เพราะเหมือนพระจันทร์สว่างมากเลยวันนี้ ได้เวลาเดินลงละ ยอด เขาเย็นยอด 1900 อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ขึ้นชัน2วัน ลงชัน1วัน ลงแบบนี้แหละ โอ้ ยาวๆกันไป